สาม
อาปีสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เออวันนี้ปีใหม่จะพามาเที่ยวที่ไหนคะ
ที่นา
นาของใครเอ่ย
เราจะเพิ่มความเล็กข้าถูก
นาตาเพิ่มกับยายเท่านะครับมีที่เที่ยวอะไรบ้างไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยมีอะไรนี่ข้างหน้าเนี่ยอะไร นี่ข้างหน้าปีต้นอะไร
เมื่อกี้หนูเห็นแมวมาตรงนี้
เหรออันนี้อันนี้ต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรอร่อยไหมเนี่ยมันเหลืองแล้วมันสุกแล้วอร่อยไหม เหรอมันคืออะไร มันคือพริก
สี
เผ็ดไหม
เพชร
เผ็ดอันอันไหนเผ็ด
อันสีส้ม
อันสีส้มเหรอสีส้มภาษาอังกฤษว่า
อี
กรีน <laughs> ใช่ไหมนะ เหรอโอเคกรีนก็กรีน <laughs> แล้วแล้วแล้วสีเขียวภาษาอังกฤษว่า
ไอ
อ๋อ <laughs> เออท่านผู้ชมครับโดนน้องปีใหม่หลอกแล้วนะครับ <laughs> ตะกี้น้องปีใหม่เจออะไรนะเจอแมวแมวเป็นยังไงลูก
แม่อยู่ไหนแล้ว
แมวมันกลัวมันมันบาดอะไรนะ บาดเจ็บขามันมีแผลใช่ไหมแผลใหญ่มากมันโดนกัดนะครับ
มัน
อันนี้อันนี้ต้นอะไรเนี่ยต้นอะไร มะละ มะละกอ
สีเหลืองอะ
สีเหลืองเหรออันไหนสีเหลืองลูกดูสิพริกสีเหลืองโอ้ สีเหลือง
ต้องต้องถามหลังคือแบบว่าอะไร
ฮะ
อะไรสีอะไรอะไรสีอะไร
เออ อันนั้นสีอะไรอันนั้นสีอะไรครับน้องปีใหม่
สีสีแดง
สีแดงเหรอ อันนี้สีอะไรครับน้องปีใหม่
สีเขียว
เหรออันนี้ใบสีอะไรครับน้องปีใหม่
สีสีชมพู
โอ้ใบสีชมพู โอ้ โหไม่ถูกสักอย่างเลยนะครับน้องปีใหม่แกล้งน้องพ็อกกี้นะครับ
เอาใหม่
เอาใหม่จีอ่าอันนี้สีอะไร
สีเหลือง
โอเคถูกต้องอุ้ยน้องแมวมาแล้วท่านผู้ชม โอ้น้องแมวมันมาแล้ว เออไปดูชี้น้องแมวมันไปไหน
มันขามันแบบ
ขามันบาดเจ็บเห็นไหมน่ะแผลใหญ่มากเลย
ตูดมันด้วย
ตูดด้วยใช่ไหมนั่นแหละตรงขาขาขาซ้ายด้านหลังเห็นไหมแผลมันใหญ่มากเลย
มันไปหาไหน มันไปหาอะไร
ฮะ มันก็ไปหาที่หลบเพราะว่ามันกลัวคนลูกมันบาดเจ็บมันไปหาที่พักผ่อน นะมันเข้าไปในกองฟืนแล้วไม่ไปไล่มันหรอกลูกเดี๋ยวมันมันกลัวมันจะเจ็บ มันเจ็บอยู่ นะ
หนูจะให้มันไปนู่น
เหรอโอเค
มันเข้าไปหารถไถแล้ว
ไปหารถไถมันขับรถไถได้ไหม <laughs> แมวมันขับรถไถได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้เลยโอเค อ้าวถ้างั้นก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
ไม่อยากเอาอีกกับพ่อ
เดี๋ยวค่อยถ่าย
เอาอีก